สวัสดีพี่น้องเฮาสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับเฮาซี่พิธีกรแสงทอง ตอนนี้มาถึงแล้วครับผมวัดบึงสะพานดำนะครับผมอยู่ที่บ้านปู่พึ่มตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร องค์พญานาคที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นองค์พญานาคที่ทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมทั้ง ทีมงานและพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับร่วมกันสร้างมื้ออื่นเปิดฤดูกาลทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมทั้งเบิกเนตรองค์ปู่นะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลพี่น้องรับชมคลิปนี้อยากได้บุญด้วยกุศลเพียงว่าสาธุหรือมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมจากนอยสีทำพิธีนะก็คือศิไลโสดไม่ทำพิธีดอกศิไลโสดในพี่น้องเบิ่งว่าองค์พญานาคที่ทีมงานและก็ เอฟ ซี แฟนคลับได้ร่วมใจกันสร้างขึ้นที่ได้มาทำการแสดงตั้งแต่รอบที่แล้วเป็นแบบใดอ่อนซ่อนพี่น้องไม่เห็นแล้วอ่อนซ่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อนะครับประชาสัมพันธ์ว่าพรุ่งนี้วันที่สองตุลาเปิดฤดูกาลปฐมฤกษ์ทีมงานแพรวพราวแสงทองอยู่ที่วัดบ้านปู่พึ่มนะครับ ตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครพี่น้องทางสกลนครพี่น้องทางนครพนมมาเที่ยวน้ำกัน มารวมอนุโมทนาบุญน้ำกันรับรองความมวลความซื่นเมื่ออื่นและได้บุญได้กุศลน้ำกันครับไปชมบรรยากาศกันเลยครับหน้าองค์ปู่ครับอย่าลืมขอพรเด้อ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทีมงานเฮากันเลยเดินทางกันมาส่วนหนึ่งโดยเฉพาะศิลปินของเฮามาถึงท่านแรกครับคุณเดเดแสงทองถือว่าเป็นเจ้าภาพ เออเป็นจังไรครับ เออองค์พญานาคองค์ปู่เฮาเสร็จสมบูรณ์เนาะ
เสร็จแล้ว
เออ
ปีกายนี่โอ้มาเป็นปีกายอ๋อสิ้นปีกายเนาะ
เออ
สิ้นปีว่างหันวันที่สามสิบธันวา
เออ
อ่าทางบอดแพ้วแล้วก็คุณสั้นแล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองของเฮาได้มาได้มา เป็นจุดเริ่มต้นวันทอนในการอันสร้างอันองค์ปู่นาคปกนี่ตั้งแต่ปีกายนี่บัดนี้
อ่า
เงินเหลือจากการทำบุญที่วัดพระอาจารย์เพิ่นก็เลยเอามาสร้างองค์พญานาคนี่ล่ะแล้วบัดนี้ก็เลย ยังเหลืออยู่ยังยังค้างอยู่วันเถาะยังค้างค่าสร้างค่านั่นอยู่แต่ว่าบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าโอ้จักสิหาหมอลำใส่มาลงอีกเนาะเผอิญบัดนี้มือเปิดวง เพิ่นเว้าได้ประมาณมื้อหนึ่งหรือสองมื้อแม่แพ้วก็โทรมาว่าอยากมาเปิดวงอยู่วัด
อื
พระอาจารย์ก็เลยเป็นซบจังหวะพอดี
ม ตบจังหวะพอดี
แม่นค่ะก็เลยได้ทำบุญต่อต่อคือให้แล้วอันเถาะรอบนี้คือคือจะให้ให้เสร็จสมบูรณ์นะฮอตสิ
อื ม ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะ
ได้บุญได้กุศลนำกัน
เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับองค์ปู่สาธุเด้อ ทำการเบิกเนตรพรุ่งนี้นะครับ นี่เลยครับ งดงามหลาย องค์นาคปลกทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วย เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับผมนี่เลยพี่น้องโอ้ยบุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวเปิดฤดูกาลมื้ออื่นพี่น้องก็สิได้มาให้ได้มาหลายๆให้คนในนิยมสมพร เออถือว่ามาร่วมกันสร้างมาร่วมกันสร้าง ศาสน เอ่อสถานหรือว่าเขาเอิ้นว่า เอ่อศาสนวัตถุบ่ เออฮ็อตซี่ก็เอิ้นบ่ถูกขออภัยเนาะ อืม บำรุงไว้ไว้ในพระพุทธศาสนานี่บรรยากาศมื้ออื่นครับเป็นพื้นคอนกรีตพร้อมด้วยมีขี้ตมนิดหน่อย นะครับผมนี่เลยพี่น้องร่วมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพระอาจารย์กับมาฮอดแลพระอาจารย์กะทาเฮาอยู่พี่แล้วและพรุ่งนี้ทีมงานโซศิลป์ของเรานะครับพร้อมทั้งมัมบีชินจูครีมพร้อมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมกสิ ได้ร่วมกันถวายองค์แก้วสารพัดนึกนะครับผมคิดสิ่งใดก็ให้ได้ทุกทุกอย่าง นี่น้องไม้วรัญญา
สวัสดีค่ะ เอาคือพาไปเร็วแท้
คุณบูมวทันยู อาบ่ให้เว้าค่ะกูเว้าผู้เดียวแล้วก็แม่นี่ลุยพระอาจารย์ นี่เลยครับนี่เลยนี่เลย บรรยากาศนะครับผมมืออื่นพอๆกันอย่างแท้แน่นอนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อผู้ใดแชร์หลายขอให้ได้บุญหลายๆเออวัดบ้านปู่พึ่มตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครเปิดฤดูกาลทีมงานแพรวพราวแสงทองรถของเฮาเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนี่เลยครับเริ่มกันมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวมาฝ้าวมาฝ้าวมา